สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับว่าผู้ติดตามตัวนี้นะครับนั้นเพิ่มยังไงนะครับก็ดูผมได้เลยอย่างแรกนะครับให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า kmm-test แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้ว enter ไปแล้วก็เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลย พอถึงตรงนี้นะครับถ้าใครมีดีทำการลงชื่อก็ใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง4อย่างนี้นะอีเมลก็มั่วได้นะครับชื่อผู้ใช้ก็มั่วได้นะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างมั่วได้หมดนะครับแต่ก็ให้ทุกคนทำการ จดไว้ด้วยก็ดีนะครับเนาะการเราลืมนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊ก2ช่องนี้นะครับเมื่อทำการกรอกแล้วนะครับติ๊กแล้วทำการสมัครสมาชิกได้เลยแล้วก็จะมาลงชื่อก็ใช้งานกันนะครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับทุกคนก็ให้ดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับมีตัวทดลองใช้งานฟรีนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะมาลองทดลองใช้ก็สามารถมาทดลองได้เลยนะครับตรงบริการจะมีอยู่2แพลตฟอร์มนะจะเป็นปั้มวิวของ TikTok นะครับแล้วก็เป็น IG นะครับ Instagram เนาะก็จะเป็นตัวฟรีนะครับก็ทุกคนสามารถมาลองใช้กันได้นะครับส่วนหมวดหมู่ปกติ Facebook YouTube TikTok แล้วเป็น Instagram หรือว่า IG นะครับในแต่ละแพลตฟอร์มนั้นนะครับเขาจะมีต่างๆให้ทุกคนเลือกเลยนั่นเองนะครับว่าทุกคนต้องการแบบไหน ก็จะเป็นเพิ่มต่างๆเลยเพิ่มยอดวิวเพิ่ม sub นะครับเพิ่ม รีวิวแฟนเพจติดตามแฟนเพจนะครับหรือว่าเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์อย่างที่ผมจะมาทำตัวนี้นะครับเนาะทุกคนสามารถเลือกได้เลยส่วนใครนะครับสนใจแพลตฟอร์มตัวอื่นเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับแพลตฟอร์มตัวอื่นก็มีรองรับกันด้วยนะครับก็ลองอ่านดูส่วนผมนะครับจะมาเล่นกับฟังก์ชันด้านบนกดไปที่ Facebook นะครับแล้วดูตรงหมวดหมู่นะครับมันก็จะเป็น Facebook ล้วนเลยเราจะได้ดูสบายตามากขึ้นผมก็จะหาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับคือหัวข้อนี้นะแล้วดูตรงบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะก็ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้ละกันนะครับพอเลือกแล้วนะครับก็เจอหมายเหตุตรงนี้นะครับให้ทุกคนทำการอ่านกันก่อนนั่นเองนะครับพออ่านแล้วนะครับก็เจอหัวข้อลิงก์ง่ายๆเลยครับเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับ Facebook ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วกดวางไปเลยแล้วเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือปริมาณยอดผู้ติดตามนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มผมก็เพิ่มไป100นะครับขั้นต่ำของทางเว็บไซต์เนาะนี่ตัวนี้นะครับ แล้วพอเข้าไปกลางขึ้นมาทุกคนกดสั่งซื้อไปเลยนั่นเองนะครับ ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเป็นตอนนี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับก็ง่ายเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนั่นเองนะครับเนาะในการสั่งซื้อตัวนี้ถ้าใครนะครับสนใจเนาะลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับถ้าทำกันง่ายๆแบบนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดผู้ติดตามเดิมก่อนนะครับจะเป็น 14700 นะครับ 4,700 แล้วกันนะครับตรงๆถ้วนๆไปเลยในวันที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับจะมีประวัติการสั่งซื้อบอก ออเดอร์ล่าสุดคือด้านบนสุดนะครับ ก็คือเราจะดูง่ายขึ้นนะครับ แค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไป ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับด้วยเลขออเดอร์ตัวนี้แล้วจะมีหัวข้อปริมาณค่าบริการบอกนะครับ หัวข้อลิงก์กับสถานะบอกหมดเลยนะครับนอกในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสนใจสัตว์ก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับเราก็จะมีแบบเป็นสแกนแนบสลิปนะครับ ทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง ก็จะ 24 ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ 24 ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ ลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 5% นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น 4,805 แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ได้เร็วทันใจมากเลยนะครับ การถ้าใครนะครับสนใจเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์แบบนี้นะครับ เพิ่มแชร์เพิ่มไลค์เพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ยันจบนะครับ สวัสดีครับ